ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คราวหนึ่ง ข้าพเจ้านั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานว่า จะนั่งอยู่อย่างนั้น จนกว่าคนผู้นั้นจะผ่านมา แม้กายจะปวดแม้ขาจะชา แม้ความเจ็บจะแล่นทั่วร่าง แต่เพราะตั้งใจรักษาสัจจะที่อธิษฐานไว้ จึงอดทน รออยู่อย่างนั้น เวลาผ่านไปความปวดเปลี่ยนเป็นทุกข์ ความทุกข์กลายเป็นไฟเผาใจ ทว่า คนผู้นั้นก็ยังไม่ผ่านมา เมื่อได้พิจารณาย้อนกลับ จึงเห็นแจ้งด้วยปัญญาว่า การฝากความคาดหวังไว้กับผู้อื่น แม้เพื่อสิ่งดีงามก็ยังเป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะสิ่งภายนอกไม่อยู่ในอำนาจของเราเลย ข้าพเจ้าจึงหันกลับมาถามตนเองว่า เมื่อปวด ทนได้ไหม หากทนได้ก็อยู่ด้วยความรู้เท่าทัน หากทนไม่ได้ก็ปล่อยวางขยับปรับ ให้สอดคล้องกับธรรมชาติของเหตุปัจจัย นั่นล่ะ คือการเห็นตามความเป็นจริงว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ต้องฝืนทุกข์จนเกินธรรม ไม่ต้องหลงยึดแม้ในคำอธิษฐานเอง เมื่อเหตุปัจจัยคลี่คลาย ความปวดดับลงความสงบปรากฏ เกิดปิติขึ้นในใจ แต่เมื่อพิจารณาให้ลึกลงก็เห็นว่า แม้ปิติเอง ก็ไม่ใช่สิ่งที่พึงแสวงหาให้เป็นที่สุด เพราะที่สุดแห่งทาง คือการไม่ยึดในสุขไม่ทุกข์ในทุกข์ และไม่หลงในความสำเร็จแห่งตน แม้สัจจะอธิษฐานจะเป็นจริง แต่ข้าพเจ้าพบว่า ความเจ็บปวดและความทุกข์มิได้ดับเพราะคำอธิษฐานนั้น คำอธิษฐานเป็นเพียงเจตจำนงแห่งใจ แต่ความทุกข์ไม่อาจสิ้นไป ด้วยความตั้งใจเพียงอย่างเดียว หากยังมีเหตุแห่งทุกข์อยู่ คือความยึดมั่นความคาดหวัง และความอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจ ความทุกข์ย่อมอยู่จนกว่าเหตุของมันจะสิ้น และเมื่อเหตุสิ้น ผลย่อมดับเอง ข้าพเจ้าเห็นแจ้งว่า ความดับทุกข์ไม่ได้มาจากการหลบหนี หรืออธิษฐานให้มันหาย แต่เกิดจากการรู้เท่าทันตามจริง ว่าทุกสิ่งมีเหตุมามีและมีเหตุดับไป ดังนั้นแม้สัจจะอธิษฐานจะสมบูรณ์ แต่ผู้รู้ในใจกลับเข้าใจว่า สิ่งที่ดับทุกข์ได้มิใช่อำนาจแห่งคำอธิษฐาน หากแต่เป็นอำนาจแห่งปัญญา ที่เห็นตามความจริงของเหตุปัจจัย เมื่อปัญญาเกิดขึ้น ความทุกข์จึงคลายความเจ็บจึงจาง ไม่เพราะความอยากให้หาย แต่เพราะเห็นว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยชั่วคราว เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อปัญญาได้ เปิดเผยความจริงแห่งเหตุปัจจัย ข้าพเจ้าจึงเห็นอีกชั้นหนึ่งว่า การดำเนินอยู่ในธรรมมิใช่เพียงการดับทุกข์ แต่คือการถอดเปลือกที่ห่อหุ้มความจริงของตนออกทีละชั้น เสมือนเราถอดเปลือกนอกออก และเปิดเผย สิ่งที่อยู่ภายในให้ปรากฏตามจริง ไม่ปิดบังด้วยภาพลักษณ์ ไม่ตกแต่งด้วยถ้อยคำ ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามความคาดหมายของใคร แต่เมื่อเป็นเช่นนั้น โลกกลับเงียบงันโลกไม่สนใจ เพราะโลกยังหมุนอยู่ในสมมติ โลกยังเฝ้ามองหน้ากาก หัวโขนและภาพที่แต่งแต้ม โลกหลงในเงามากกว่าความจริงที่มันควรเป็น ทว่า ผู้ที่ถอดเปลือกแล้วย่อมไม่หวั่นไหว เพราะได้เห็นว่า สิ่งแท้จริงไม่อยู่ในสายตาของผู้คน แต่อยู่ในใจที่ปลอดเปลือก อยู่ในธรรมที่บริสุทธิ์ ผู้ใดเห็นตรงนี้ย่อมไม่ต้องการการยอมรับ ไม่ต้องการเสียงชมหรือคำเห็นชอบจากโลก เพราะได้รู้แล้วว่า ความจริงไม่ต้องการเครื่องประดับ และธรรมแท้ย่อมไม่ต้องอาศัยสมมติใดรองรับ